หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการเงิน เป็นหนี้สิน ไม่มีดวงโชคลาภ อาจารย์เจนขอแนะนำ เครื่องรางแห่งความรวย หรือเหรียญจีนกู่เฉียน ทำจากหยกแท้ ทุกชิ้นผ่านการคัดสรรมาอย่างดี และผ่านพิธีครบทั้งห้าธาตุ พร้อมเคล็ดลับบูชาเฉพาะบุคคล ท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮงโดยอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนนั้นผ่านการคัดสรรและผ่านพิธีตามธาตุที่เกิด จัดสมดุลธาตุของคุณด้วยสีและรูปทรงของกระเป๋าสตางค์ และที่สำคัญอาจารย์เจนได้นำยันสหัสตธาตุที่รวมพลังธาตุทั้งเจ็ดมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อช่วยกระตุ้นเงินทองพร้อมทั้งจัดเตรียมเงินขวัญถุงให้เหมาะกับดวงชะตาของคุณ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮง ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์และช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึงดาวเสาร์ที่จะยกย้ายราศีจากราศีธนูไปยังราศีมังกร ว่าจะส่งผลอย่างไรต่อชาว สิบสอง ราศี ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ดาวเสาร์ถือว่าเป็นดาวดวงใหญ่นะคะ เป็นประธานดาวบาปเคราะห์ และแน่นอนเมื่อดาวเสาร์ยกย้ายราศีก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อชาว สิบสอง ราศีแน่นอน ซึ่งดาวเสาร์นั้นจะยกย้ายราศีจากราศีธนูไปยังราศีมังกร ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะอยู่ในราศีมังกร ยาวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะ ว่าแต่ละราศีนั้นจะมีเรื่องเด่นและเรื่องด้อยอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ราศีแรก นั่นก็คือชาวราศีเมษ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคม ดาวเสาร์ยกย้ายราศีรอบนี้ค่ะ แน่นอนนะคะ เหตุการณ์ดีๆของชาวราศีเมษนั้น จะเกี่ยวเนื่องกับการที่คุณนั้นมีโอกาสค่ะ ที่ในช่วงสองปีกว่าๆนี้ จะมีบ้าน มีรถ และมีโอกาสลืมตาอ้าปากค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีเมษท่านใดนะคะ ที่คาดหวังในเรื่องของทรัพย์สินมานาน แต่ว่าไม่ได้สักที ในช่วงสองปีต่อจากนี้ รับรองค่ะ ทำธุรกิจก็เฮง มีโอกาสมีบ้านและมีรถเป็นชื่อของคุณ แต่สำหรับเรื่องที่ต้องกังวลนะคะ ในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกร ชาวราศีเมษอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงาน เรื่องของธุรกิจ และอาจจะเกิดเหตุพลิกผันนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการงานก็ดีหรือธุรกิจก็ดี ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาที่ชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน อิทธิพลของดาวเสาร์ยกย้ายราศีรอบนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภจะเด่นเรื่องของการเงินค่ะ มีโอกาสที่จะเก็บเงินได้ และในช่วง สอง ปีกว่าๆนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภหากมีวินัยในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี และใครนะคะที่ทำงานอย่างหนัก และมีความตั้งใจก็มีโอกาสที่จะหมดหนี้ค่ะ แต่สำหรับเรื่องที่ต้องกังวลของชาวราศีพฤษภในช่วง สอง ปีที่ดาวเสาร์ยกย้าย จะเป็นการวุ่นวายนะคะ ในเรื่องของเพื่อนพ้อง หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในบ้านของคุณ คุณอาจจะต้องไปเข้าเกี่ยวนะคะ กับเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับการทะเลาะกันของคนสองคนและคุณจะต้องเป็นตัวกลางในการที่จะเคลียร์ ดังนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะต้องนะคะมีในเรื่องของความอดทนและความใจเย็นพอสมควรค่ะ และชาวราศีพฤษภในช่วง สอง ปีนะคะ ต่อจากนี้ให้ระวังปัญหาเรื่องของคดีความ โดยเฉพาะคดีในเรื่องของเอกสารค้ำประกันต่างๆค่ะ ต่อมาที่ชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคม ดาวเสาร์ยกย้ายราศีรอบนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนจะเด่นในเรื่องของคู่ครองคนรักค่ะ ใครโสดอยู่มีโอกาสได้พบคู่แท้ที่คาดไม่ถึง และที่สำคัญนะคะ คู่แท้ของคุณ หรือคู่ครองคนรักจะมีฐานะที่ดี จะมีรูปร่างหน้าตาที่ดี และที่สำคัญยังเป็นคนดีมีศีลเสมอคุณด้วยค่ะ แต่เหตุการณ์ที่ชาวราศีมิถุนต้องระวังในช่วงที่ดาวเสาร์ยกย้าย จะเกี่ยวเนื่องกับความเครียดในเรื่องของสุขภาพ ดังนั้นชาวราศีมิถุนควรหาโอกาสไปตรวจสุขภาพชุดใหญ่ค่ะ และก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลก็จะดีมากๆ ต่อมาที่ชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ในช่วงที่ดาวเสาร์ยกย้ายราศี ชาวราศีกรกฎจะมีเรื่องเด่นในเรื่องของการได้รับทรัพย์สมบัติค่ะ ใครที่กำลังรอคอยสมบัตินะคะ แบ่งไม่ได้สักที เราไม่ได้ทรัพย์สมบัติหรือเราไม่ได้เงินในส่วนของเราสักที หรือบางคนแยกธุรกิจนะคะ กับหุ้นส่วนหรือคู่ครองหรือคนที่เป็นพันธมิตรของคุณแต่ยังไม่ได้เงิน ยังมีเงินติดค้างกันอยู่ ในช่วงสองปีนี้มีโอกาสที่จะเคลียร์ตกลงกันเรียบร้อย รวมถึงหนี้สินต่างๆของชาวราศีกรกฎในช่วงสองปีนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่ชาวราศีกรกฎต้องระวังในสองปีที่ดาวเสาร์อยู่ราศีมังกร นั่นก็คือคู่ครองคนรักหุ้นส่วนจะนำความเดือดร้อนมาให้ แต่คุณนั้นก็ผ่านไปได้ค่ะ ความเดือดร้อนนะคะ เรื่องเหล่านี้จะกินในช่วงเวลาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อมาที่ชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายน ชาวราศีสิงห์เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายมานะคะ เหตุการณ์ดีๆก็คือจะเด่นในเรื่องของโชคลาภ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะที่คุณรอคอย มีโอกาสนะคะที่ชาวราศีสิงห์นั้นนะคะจะถูกหวยซ้ำถูกหวยซ้อน และที่สำคัญจะถูกหวยรางวัลใหญ่แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์นั้นจะต้องกังวลนะคะ นั่นก็คือบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าเนี่ยจะสร้างความเครียดให้ และเจ้านายหรือคนที่อายุมากกว่าจะสร้างแรงกดดันให้ และชาวราศีสิงห์ท่านใดนะคะ ที่นะคะตรวจสุขภาพแล้วเจอโรคร้ายหรือโรคที่เรื้อรัง ก็อยากให้คุณนั้นหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ภายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาที่ชาวราศีกัน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกัน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม ชาวราศีกันนะคะ ในช่วงที่ดาวเสาร์ยกย้าย สอง ปีกว่าเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ โดยเฉพาะในเรื่องของงานที่เป็นประเภทไอเดีย งานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานที่เป็นอะไรที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เฉพาะทาง จะทำให้ดวงของชาวราศีกันเนี่ยพลิกผันงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็เด่นค่ะ แต่นะคะความทุกข์หรือความเครียดของชาวราศีกัน จะอยู่ตรงที่ว่าคุณนั้นจะมีโอกาสนะคะที่จะรักกับคนที่อายุต่างกับคุณมากจนเป็นปัญหาส่วนตัว บางท่านนะคะไปพบรักกับคนที่อายุมากกว่ามาก บางท่านนะคะก็จะไปพบรักกับคนที่อายุเด็กกว่ามาก และมีโอกาสนะคะที่จะต้องเสียรู้เรื่องความรัก ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะทำอะไรจะรักจะหลงจะเชื่อใจใคร ต้องเชื่อแต่พอดี เดินทางสายกลางและจะไม่ทุกข์ค่ะ ต่อมาที่ชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน เรื่องดีๆของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วง สอง ปีนี้ มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้คอนโดได้ทรัพย์สิน มีโอกาสที่จะลงทุนนะคะ ในหุ้นในอสังหาริมทรัพย์ หรือนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูงในช่วง สอง ปีนี้ดังนั้นนะคะ ถ้าจะศึกษาอะไรศึกษาให้เต็มที่ ใช้ความรู้ประสบการณ์ที่มี ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่สิ่งที่พึงระวังของชาวราศีตุลในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ราศีมังกร นั่นก็คือการกดดันกับในเรื่องของความวุ่นวาย โดยเฉพาะความวุ่นวายในเรื่องของเอกสารสัญญา ความวุ่นวายนะคะ ในเรื่องของความไม่แน่นอนของคนรอบตัว และที่สำคัญระวังนะคะ พี่น้องญาติมิตรสหายจะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้ค่ะ ต่อมาที่ชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิกนะคะ เมื่อดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกรแน่นอนจะเด่นเรื่องของบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าให้คุณ บางท่านนะคะกำลังรอนะคะในการที่จะมีบุตรอยู่ ก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะเพิ่มขึ้นได้ และที่สำคัญบางท่านรอความสำเร็จของลูกหลานหรือบริวาร ก็จะมีกำลังใจขึ้น เพราะว่าก็จะนำเรื่องดีๆ เรื่องชื่นใจมาให้ชาวราศีพิจิกนั่นเองค่ะแต่สิ่งที่ชาวราศีพิจิกต้องระวังนั่นก็คือความทุกข์ความเครียดจากข้อสัญญาข้อตกลงนะคะในเอกสารเก่าๆ และที่สำคัญหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ในการขึ้นศาลหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในเรื่องของนะคะการโต้แย้ง การถกเถียง และนำมาซึ่งการเสียผลประโยชน์ในช่วงสองปีนี้ได้ค่ะ ต่อมาที่ชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของเด่นนะ ในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายจะเด่นในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น โดยเฉพาะใครที่ผ่านมา สอง ปีกว่าที่ผ่านมาอ่อนแรงเหลือเกินนะคะ มีความรู้สึกว่าเจอโรคแต่เราก็รักษาไม่ได้และที่สำคัญรักษาไปก็ยิ่งแย่ยิ่งแย่หรืออาการอยู่แค่ทรงตัว หลังจากนี้ค่ะ ไปอีก สอง ปีกว่าคุณจะสุขภาพแข็งแรงขึ้น เจอยาดีหมอดีและสุขภาพของคุณนั้นจะกลับมาเกือบเป็นปกติ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และแน่นอนข้อเสียนะคะ หรือสิ่งที่ทำให้ชาวราศีธนูนั้นวุ่นวายใจ นั่นก็คือการหาเงินด้วยความเหน็ดเหนื่อยค่ะ หาเงินเหน็ดเหนื่อยไม่พอนะคะ ยังถูกเอาเปรียบอีก คนที่เราเคยช่วยเหลือกลับไม่สามารถช่วยเหลือเรากลับ ทำให้ชาวราศีธนูนะคะ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาค่ะ ต่อมาที่ชาวราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกรของตัวคุณเอง และถือว่าเป็นเกษตรด้วย คุณนั้นจะมีเรื่องเด่นตรงที่จะมีคนมาให้การสนับสนุนชีวิตของคุณที่เคยนะคะ ยากลำบากก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นจะทำอะไรนะคะ ก็จะมีตาคนอำนวยความสะดวกให้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดี การเงินก็ดี หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก และในช่วงสองปีนี้มีโอกาสที่จะมีข่าวดี ในเรื่องของการแต่งงาน การคบนะคะ การมั่นหมายและการใช้ชีวิตร่วมกับคนที่คุณนั้นได้เลือกแล้วค่ะ แต่ข้อที่ควรระวังของชาวราศีมังกร ในช่วงสองปีกว่านี้ ระวังการตัดสินใจที่ล่าช้าสืบเนื่องจากคิดไปคิดมานะคะ กังวลมากจนเกินไป และที่สำคัญระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยค่ะ ต่อมาที่ชาวราศีกุม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม ชาวราศีกุมนะคะ เด่นมากในช่วงที่ดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายราศีมาสู่ราศีมังกร เพราะคุณจะมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีขึ้น ใครที่ทำมาหากินนะคะ ก็ให้ทำมาหากินไป และให้พยายามที่จะเก็บเงินไว้เยอะๆ เพราะว่าเงินเหล่านี้จะต่อเงินและต่อยอดให้กับคุณในอนาคต ใครที่ซื้อสลากออมสินนะคะ สลากธกส สลากธอสไว้ มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ชาวราศีกุมให้ระวังสักนิดหนึ่งระวังในเรื่องของนะคะ การเสียรู้คนค่ะ และนะคะ ไม่อยากให้ชาวราศีกุมเนี่ย เอาชื่อเสียงของคุณเนี่ยไปค้ำประกันใครเด็ดขาด และที่สำคัญวาจาที่เอ่ยมาจากปากของชาวราศีกุมในช่วงสองปีนี้ ต้องศักดิ์สิทธิ์ และจะต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่พูดกลับไปกลับมา จะทำให้คนเชื่อถือคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะมาที่ชาวราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน ชาวราศีมีนในช่วงที่ดาวเสาร์ยกย้ายราศีนะคะจะเด่นในเรื่องของงานก้าวหน้าโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับราชการรุ่งมากงานที่เกี่ยวกับบริษัทจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้นและที่สำคัญในช่วงนี้จะเป็นช่วงสองปีที่คุณจะต้องโชว์ความสามารถถ้าโชว์ความสามารถเข้าตามีโอกาสนะคะที่ความรุ่งเรืองเรื่องของการงานนั้นจะโดดเด่นกว่าใครๆค่ะแต่สิ่งที่ชาวราศีมีนต้องระวังนะคะในช่วงสองปีที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกรนั่นก็คือการวุ่นวายเพราะญาติมิตรพี่น้องและที่สำคัญในเรื่องของบริวารนั้นจะนำความเดือดร้อนมาให้ความรักก็มีโอกาสที่จะเจอมือที่สามได้ไม่ว่าจะเป็นมือที่สามฝั่งคุณหรืออีกฝั่งหนึ่งก็ตามค่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของชาว สิบสอง ราศีที่ดาวเสาร์ยกย้ายราศีนะคะจากราศีธนูไปราศีมังกรระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากให้ชาวราศีทุกๆราศีนั้นนะคะมีสติในการใช้ชีวิต สอง ปีครึ่งนี้อาจจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องร้ายนะคะที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสติบุญบารมีจะคุ้มครองชาว สิบสอง ราศีขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ